สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนเนาะ พบพ้อกับช่องน้องเดือน กับบรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง พ่อน้องเดือนลงมาตัดข้าวแต่เดิกๆ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ไฮ่บักใหญ่ เฮาสิลงมาเก็บตักแตนแมงมัน อ่ะ ยืนถ่าแม่เด้อลูก อย่ายืนเด้อ แม่หาแมงมัน แม่คั่วให้อีหล่ากินเด้อ สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง มาด้าน้อย สบายดีป้าลุง พี่น้อง พ่อน้องเดือนตัดข้าว แมงมัน โอ้ คันแดดๆ นะเต้นหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้มันยามเช้า แมงมันบ่เต้น นี่อยู่เหง้าข้าวพู้น เห็นแล้ว เห็นแล้ว แมงมันเขา นี่ นี่ บินไปซ้ำ บ่ทันซ้ำ อนุญาตมาลูก แล้วเลย ใช่เลย เห็นเต็นท์มาทางนี้
เออ อ๋อ ปวดบ่า
ปวดบ่าบ่
ปวด เอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย เกี่ยวข้าว ตัดข้าวแล้วเก็บแมงมันพี่น้องเอ้ย ใส่ ให้เบิ่งคักๆ เด้อ อาหารเช้า ของกินเช้าพี่น้อง หาเลาะบางเทื่อน่ะมันแตกโคกๆ แถว เลาะไว้โลดตาม ปลานี่มันเข้าพรบ่ได้แหละปลานี่ เพราะว่าตัดแล้ว มันต้องเอาตอนมันเต้นพี่น้อง โอ้ย ภาพก็บ่ชัดบ่คม ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง มันเป็นแบบจักแนวใด มันจะคือมัวๆ มันคือบ่อยากแจ้งนี่เฮ้ย ภาพก็ได้ จะได้ก็คอยเบิ่งก็ยังไปนำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่ อ่ะ นะ
มันเกาะมันได้
น้องด้า สบายดีดูลูก สบายดีป้าลุงลูก เร็วๆ สบายดีป้าลุง เร็วๆ ด้า สบายดีป้าลุงแน่ สบายดีป้าลุง น่ะ ส่องหาวะ <laughs> ทางนั้นก็เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย เออ นี่พี่น้อง
พี่น้อง ไฮ่นี้สำเร็จไปด้วยดี ไฮ่ใหญ่เติบได้พี่น้องเอ้ย พ่อน้องเดือนสิลงตัดไฮ่นะตอน น้องมาดา เฮ็ดหยังลูก หาแมงมันติ เออ เจ้าหาแมงมันบ่ เออ ได้บ่ลูก ใส่แมงมันเจ้า มาดาน้อย มาดา ใส่แมงมันลูก นี่เรายืนเฝ้าแมงมันนี่ อาหารเช้าเฮาพี่น้องเอ้ย หาอาหารเช้า สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง นมๆ ไป โอ้ย ล้ม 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 โอ้ ทางนั้นก็เกี่ยวข้าว น้าบ่าวขวัญกับน้องชายเพิ่น น้องสาวหมวย กบนี่เขาฮู้แล้วบ่เนาะ ฮู้งามงาม อ้ายน้อยสิเกี่ยวให้บุ้งก่อน น้อยสิเกี่ยวให้บุ้งก่อน
บ่ ให้บุ้งเอาทีหลังค่ะ เดี๋ยวสิก่อนบัดมัดสิไปแบกแล้วบาดนี้เนาะ
เออ
เออเนาะ เอาไป
ทางเถียงกับแม่น้องเดือนคากหม้อข้าวปะไว้พี่น้อง คากหม้อข้าวปะไว้แล้วก็ลงมาเก็บแมงมัน ถ้าแม่ยังบ่ทันมาแต่บ้าน พ่อน้องเดือนสิตัดให้นี่ เออ เมื่อวานนี้แม่น้องเดือนก็เกี่ยวได้สี่ไฮ่น้อย พุ้นนะ ตัดนี่มันก็ง่ายอยู่พี่น้อง แต่ว่าตอนมัดนั้นมัดยาก มัดก็ยาก แล้วคนตัดก็ปวดแขน เมื่อคืนนี้พ่อน้องเดือนนอนจ่ม โอ้ย ปวดว่าซั่น ปวดแขนปวดบ่า มันหนักเนาะพี่น้อง แบกอยู่เบิดมื้อ ประดิษฐ์เครื่องตัดหญ้ามาเป็นเครื่องตัดข้าวพี่น้อง บัดมัดนะมัดยากพี่น้องเอ๋ย เพราะว่ามันบ่เพียงกันเนาะ มันแห้งมันกะทอบยาก อันนี้ไฮ่ที่เฮาเกี่ยวพี่น้อง เกี่ยวก็คือมัดประดับเอา เกี่ยวแถวกกขามนี่ก็เกี่ยว ตัดแต่ไฮ่ใหญ่ๆ หั้นแหละพี่น้องเอ้ย ข้าวปีนี้ก็คือสิได้หลายเติบอยู่ แต่ว่าได้ 70-80 พู้นบ่จัก ก็ปันกับน้าสาวสร้างอีกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดนำเฮา เฮาก็ต้องปันให้เพิ่นกิน แถวนั้นก็สิเกี่ยวพี่น้อง มีแต่หญ้า อันนั้นก็ โอ้ย มื้อนี้ก็คือสิลงไฮ่หญ้าหั้นแหละพี่น้อง โอ้ ทางเถียงก็ไฟบ่เข้าขึ้นอายถ้วนหัวแล้ว แม่น้องเดือนก็สิเมือเกี่ยวข้าว สิเมือซ่วยข้าวพี่น้อง อะไรพี่น้อง มาฮอดนี้ก็สมมาพาควรนะพี่น้อง ลาแล้วคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อ ไปเลยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า กับสบายดี